มาพี่น้อง กินตำขนมจีนครับผม มาเด้อ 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 เบิ่งพี่ โอ้ ตำขนมจีนพี่น้อง ข้าวเหนียว ขนมจีนพี่น้อง แซ่บ ลวกหน่อไม้พี่น้อง มะระ ขม จริงฮะ ขนมจีนขนาด